แล้วยังไงคะ
ผมขอเวลาคุณหมอผมทำเวลาให้ประมาณ5 นาทีผมขอถ่ายรูปเก็บรายละเอียดเพราะว่ามันเป็นตามขั้นตอนของไอ
ขออนุญาตนะ อ้าว อันนี้มีคนเบรกแล้วนี่ มีคนย้ายหรือเปล่า
เนาะเพื่อข้าเจ้าที่ตั้งสติได้เนาะเฮาก็ นาที่นาหลังบ่เกิน10 นาทีครับ
ครับ
เอาเก็บเข้ามาปืนเอาเก็บไว้เอาดีๆด้วย เพราะว่ามือแกแข็ง พยายาม
การสอบสวนเนาะในฐานะผมเป็นว่าสวนผมก็ต้องว่าจะได้
พี่พัดจะไปดึงง่ามมือซะเพิ่นไป
เพิ่นว่าจะเอาศพเขาไปพัก
มาอีกคนหนึ่งมาคอยมาช่วยพี่
อยู่โรงพยาบาลศรีที่ถูกประทานขอ อาชญากรรม
จะไม่ตามมือซ้าย
เพราะว่าไง
การว่าครับจะเข้าเรียน
ไปดูที่เกิดเหตุ
อยู่ริมถนนหรือเปล่า
อะไร
วิดีโอให้มันบ้องหาแม่ลูก วิดีโอว่ามีสิว่าแค่ ก๋วยเตี๋ยว เดินได้ออกไปวันนี้ขมูนั่นได้ปล่อยไก่มายองผักเพิ่นเพิ่นได้โจม
อืม
บักอันนั้นมันอยู่หันมันได้เอาปืนมายิงเพิ่น
อืม
รู้เท่านี้ล่ะบัดนี้
รู้จักเท่านี้ละว่าแต่เพิ่นไปเอาอันผัก
อ๋อแต่ก่อนหน้านั้นได้มีผิดใจกันบ่ครับ
มี
ตลอด
ตลอดทุกปีแต่ว่าเฮ็ดนานี่
เลี้ยงนาเลี้ยงหยังนี่ละ ว่าแต่เฮ็ดนาลงนา
เช่นหยังแหน่ครับที่เพิ่นติดไอ้เพิ่นผิดใจกันมาตลอดนี่
เพิ่นเป็นบักสอมคันเทเราเป็นบักเป้งเอาน้ำเราเป็นบักเป้งน้ำใส่เฮา เป็นตาสังอีหลีว่ามันธรรมดาผู้นี้
อ๋อ แบ่งแย่งน้ำกันเขตที่บ่นั่นกันแม่นบ่ครับ
นาเรียนเดียวกัน
อืมหน้าติดกัน
รอนั่นข้าเจ้านี่สังวัดสุคนนาเรียนกันฮอดข้าเจ้าว่าเว้าน้ำเพิ่น
ครับอืม
เป็นตาสังเบิด
ครั้งล่าสุดนี่
ข้างล่าสุดนี่แม่นเราไปเอาผัก
อืม
สิแม่นเขา ปล่อยผักปล่อยหมากับไก่มา ยองผักเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นได้โจมเพิ่นได้ให้
หายเลยก็บันดาลโทสะ
เพิ่นได้บักนั้นได้กินเหล้าเด้ก็สิ